เบอร์โทรคนที่ติดต่องานที่ฝ่าย HR ของกองให้ใส่ก็เอาไว้ท้ายสุด แล้วก็เอาเบอร์ผู้จัดการส่วนตัวขึ้นก่อน 2 เบอร์นะคะ การรับงานเองโดยที่ไม่แจ้งกองไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์ให้กอง อันนั้นก็ไม่ว่ากัน คือทุกต่างๆ เหล่านี้รอให้เข้ามาพูดคุย หรือแม้กระทั่งการที่กองแจ้งไปแล้วว่าจะแต่งตั้งให้ไปเป็นตัวแทน ไปประกวดในเวทีระดับนานาชาติอ่ะก็อยู่มาวันหนึ่งก็กลับมาบอกว่า ไม่พร้อมไม่ไปแล้ว การจ่ายก็จบไม่ใช่ค่ะ จ่ายไม่จบค่ะนะคะ ลองได้หมดค่ะ พวกที่มาบอกว่ารับงานให้น้องนู่นเนี่ยเรา TPN ไม่เคยได้รับงานเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราก็เคารพซึ่งกันและกันเนาะแม่ปุ้ยก็ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น ก็เดี๋ยวรอเวลาละกันนะคะ TPN ไม่เคยได้รับงานเลยของน้อง และ TPN ก็ไม่ว่าอะไร ไม่ได้รับรายงานมาด้วยซ้ำว่าน้องได้รับงานอะไร